สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูระบบสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ของโต๊ะสนุกเกอร์นะคะ เริ่มมาเริ่มดูเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าจอเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ กล่องกล่องสแกนของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวโปรแกรมอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีสายสัญญาณต่างๆนะคะ อ่าวิธีนะคะ อ่าเราก็กดปุ๊บ อ่าเราจะเอาหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงคือเราตั้งไว้ว่าหนึ่งชั่วโมงของราคาโต๊ะนี้หกสิบบาท เราก็กดตกลงนะคะ อ่ะมันก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะคะ ทีนี้เราสามารถใช้ได้กับทุกแอปธนาคารเลยนะคะ ทุกแอปธนาคาร เราก็กดสแกนจ่ายนะคะ เรากดสแกนจ่ายก่อนนะคะ อ่า สแกนจ่าย นี่นะคะ เดี๋ยวนะ โอเค นี่นะคะ เรามาดูนะคะ นี่ตัวเงินมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ หกสิบบาท แล้วเราก็กดต่อไปนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ต้องยืนยันนะคะ อ่า สำเร็จแล้วค่ะ แล้วไฟก็จะติดนะคะ อ่า ไฟก็จะติดนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูนะคะ แล้วระยะเวลามันก็จะย่นย่นย่นเนาะ หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ เนี่ยมันก็จะไล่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  พอมันถึงศูนย์ ศูนย์นาทีไฟก็จะดับค่ะ ขอบคุณที่ให้ความสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ